ก่อนหน้านี้ความรู้ไม่เท่าเทียมกัน คนส่วนใหญ่จึงหันไปพึ่งการกวดวิชา แต่คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เข้าถึงความรู้และฝึกฝนโดยไม่พึ่งกวดวิชา การกวดวิชาโดยที่ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองไม่เข้าใจเรื่องอะไร ตรงไหนจึงเปล่าประโยชน์ เมื่อก่อนความรู้ดีๆถูกขังอยู่ในโรงเรียนกวดวิชา แต่เดี๋ยวนี้ ormschool ได้ถ่ายทอดความทรงจำจากโรงเรียนกวดวิชาชื่อดังออกมา และแก้จุดอ่อนของโรงเรียนกวดวิชา และต่อยอดให้ดีกว่าค่ะ ormschool ขอประกาศว่าความเท่าเทียมทางความรู้ได้เกิดขึ้นแล้ว ความรู้จากพี่ติว ormschool ที่เป็นที่หนึ่งประเทศ เจ้าของเหรียญโอลิมปิกวิชาการ ผู้ได้คะแนนเต็มร้อยและท็อปประเทศในวิชาต่างๆ ผู้ประสบความสำเร็จในการสอบเข้ามหาวิทยาลัย ความรู้จากคนที่เก่งที่สุด และสอนเก่งที่สุดเหล่านี้จาก ormschool จะไปถึงน้องๆที่อยู่ห่างไกลที่สุด ไปถึงน้องๆที่ขาดโอกาสมากที่สุด ไปถึงน้องๆที่ขาดกำลังใจมากที่สุด ไปถึงน้องๆที่ต้องเสียน้ำตามากที่สุด และไปถึงน้องๆที่เบื่อหน่ายกับการเรียนมากที่สุดค่ะ และเปลี่ยนชีวิตนักเรียนไทยไปตลอดกาล จะไม่มีคำว่าเรียนไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจ ไม่ชอบเรียน หรือยากเกินไป เพราะโลกนี้ไม่มีอะไรยาก เพียงแต่เราขาดคำอธิบายที่ทำให้เข้าใจได้ง่าย และ ormschool จะสร้างความรู้ชั้นดีขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อความเท่าเทียมกันทางความรู้ ความเท่าเทียมกันทางการศึกษาจะเกิดขึ้นครบถ้วนบริบูรณ์ค่ะ